ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cat Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์แมวนั่นเองครับ เกมนี้เป็นเกมฟรีใน Play Store นะ มันขึ้นมาหน้าแนะนำเกมเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูแล้วกัน อือหืออะไรวะเนี่ย อันนี้คือตัวเราเหรอ อืมหมายว่าตัวเราเดินมาที่ไหนสักแห่งแล้วกำลังเปิดอะไรอยู่อะ เปิดกล่องปะ ข้างในกล่องมันมีอะไรวะน่ะ อือหือ ว่าแบบไอ้นี่แน่ๆเลยแนว horror แน่ๆเลยมาอย่างเงี้ยสยองขวัญชัวร์ๆเลยนะ ไม่รอดวะ
แช่แช่
<laughs> เฮ้ย มันใช่สิ่งที่กูคิดไว้ป่ะเนี่ย <laughs> ดูดิ เฮ้ย โอ้โห กดมันฟูอ่ะ ดูดิ มันคือหมออ้อยเหรอ เฮ้ย เปิดเกมมาคือมึงให้กูจับหมออ้อยเลยเหรอ อืม เฮ้ย อันนี้คืออะไร คือมันมีควันเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว คือคล้ายๆมันดูดเราเข้าไปในกล่องปะ <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยกล่องมันมี stand ด้วยว่ะเฮ้ย อะไรวะน่ะ ตัวไรอะ <laughs> เอาเว้ย ภาพเบอร์ เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ Cat Museum เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คือ intro เกมเหรอ มันจะเกี่ยวกับแมวยังไงวะ พิพิธภัณฑ์แมวเนี่ยยังไม่เห็นภาพเลยนะ อือหือ อันนี้คือตัวเราใช่ป่ะ อะไรอะที่นี่คืออะไร กูไม่รู้เหรอกูก็อยู่กับมึงเนี่ย ฉันมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ขับเรือดำน้ำมาเปล่าเนี่ย ไป ได้เวลาเดินทางแล้ว เลือด ไหนเลือดวะ อ๋อ <laughs> กูยังมองไม่เห็นเลยอันไหนเลือด โธ่มาสงสัยอะไรตอนนี้วะ ไอ้โทฝาไข่วะเนี่ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ้ย มันจะไปแดกกูไหมเนี่ย คือเราต้องเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ อืม อะไรเนี่ย หมอดูเหรอ โอ้โห อืม หมอมาอื้มเลยใส่ผมมา หมอทำอะไรอ่ะ หมอท่องคาถาเหรอ <laughs> จัดมาดิหมอคาถาคาถาคาถาแดนนะมีเปล่า อันนี้ก็น่าเรียงอักษรตามนี้ใช่ป่ะ นี่ใส่ไป อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ อืม เรียบร้อยหมอ อันนี้คืออะไรอ่ะ หมอ เอาหมอไม่ได้ฉายอนาคตเหรอ แต่หมอว้าผมมาเลยอะ หลังฉันมันคันมันฆ่าฉัน คืออะไรวะ แปลถูกปะเนี่ย คือคือคันหลังเหรอ แล้วหลังว่าทำให้เองตายอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วหยิบเข็มมาทำไมวะ ไปไปที่หลังเขาก่อน อืมอะไรวะเนี่ย เสื้อเหรอ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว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 มันมีหน้าคนน่ะ ดึงดึงแล้วจำสแกร์แน่เลยอะปึ๊บ เตรียมตัวนะเตรียมตัวปึ๊บ <laughs> ไม่จำว่ะ แล้วไม่ให้เราทำอะไรอะ <laughs> เฮ้ย ข้างหลังมีหน้าแล้วมันหน้ามีสิวแล้วเอาเอาเข็มมาเจาะเหรอ ไอ้เหี้ยเจาะเสร็จมันจะจับสแกร์กูวะ โอ้ <laughs> ใครกินข้าวอยู่มึงดูฉากเนี้ยอร่อยเลยเนี่ย จะ jump scare กูนะอย่านะ เออ อ่ะบีบสิวให้มึงหมดละมือเรามีรูปน้องเหมียวด้วย หูยเกมมันสยองจัดเลยว่ะ มันแบบรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ อือหือ
สวัสดีครับ
น้องเหมียวตาฟ้าเหรอ มีประตูเปิดไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ที่ล่อแมวเหรอ มันคล้ายๆไม้กวาดที่มันเอาไว้ล่อแมวอ่ะใช่ป่ะ อืม ไปต่อไม่ได้แล้ว หรือว่าเราเอาอันนี้ไปให้แมววะ แป๊บนึงเปิดเป๋าก่อน ฟึบ เออใช่ด้วย แล้วไงอ่ะ กูโดนแมววาร์ปอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย น้องเหมียว น้องเหมียวตัวฟ้ามาแล้ว <laughs> โอ้โหร้องเหมียวด้วยน่ารักนะเนี่ย คุยอะไรกับมันได้ปะ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย puzzle อีกแล้ว
A few moments later.
หืมประตูเปิดแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย ใครเอาอือหือมาวางตรงนี้เนี่ย เฮ้ยล้างดีกลิ่นกลิ่นเลื่อมแล้วเนี่ย แล้วแมวแมวมันไม่ยอมเดินตามเรามา เอา เอาแมวเป็นไรอะ เฮ้ย อ๋อมันไม่ได้เป็นไรนี่หว่า <laughs> มันนอนเล่นโอ้โห <laughs> ใจหายมันเลย อืมแล้วเราก็เอาไอ้นี่มาไว้ข้างหลังเราใช่ไหมให้แมวเดินตามเราอะ <laughs> มันเกมอะไรวะเนี่ย หูไม่มีแบบมีตับไตมีหูมีเล็บมีมือ อือหือก่อนต้องใช้รหัสใช่ไหม เดี๋ยวสีฟ้าสาม ใช่ปะ รหัสน่าจะไอ้นี้ปะที่นิ้วที่มันชูอยู่เนี่ย ไป ฟ้าสาม ยังอยู่ปะวะ เออโอเคใส่ทีละช่องได้นึกว่าต้องต้องจำทีเดียวทั้งหมด ม่วง ห้าเขียวหนึ่ง ม่วงห้าเขียวหนึ่ง ไปเดินกลับไปที่เดิม เกมนี้มันเริ่มหลอนอยู่นะ <laughs> ทำเป็นเล่นนะเห็นอย่างเงี้ย ม่วงห้า สองสามสี่ห้าเอ้ยเดี๋ยว ห้ามอย่างเงี้ยจริงเหรอวะเอาใหม่ดิ สี่ห้า เอออันนี้แหละ อืมโอเค สองสี่ ได้เมล็ดมาละ จากนั้นก็เอาเมล็ดไว้ตรงนี้ฟึบ นี่ก็รดน้ำ อืมมันจะเกิดเป็นอะไรอ่ะ อ๋อก็เป็นดอกกุหลาบ เดี๋ยวตรงปลายมา อืมไป ดูฉากดิ ฉากพื้นหลังมันสยองมากเลยนะ ดอกกุหลาบให้คนนี้ป่ะ นี่เอาไปเอาดอกกุหลาบไป อืมอุ้ยเขิน เอ้ยไปมือมือปิดปงปิดปากเขินนะดิ
เขินเขิน
อืมแล้วเราทำไงต่อ เฮ้ยเข้าไปในปากมันเหรอ เอามือปิดปากมันเดิมมันดีแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย เครื่องทำสมุนไพรเหรอ อืม ไปเสร็จแล้วได้ตะเกียงมาอันนึง อืม แมวนี่เดินตามเราไปที่นี่มันรู้สึกแบบสบายใจมากเลยนะ คิดภาพแบบถ้าแมวไม่เดินตามเรามันแบบหลอนๆไงไม่รู้ นี่เราใช้ตะเกียง เพื่อผ่านไปจุดต่อไป อืมถูกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยวิ่งได้แล้วเหรอ ดูฉากดิมันหลอนมากเลยอะ มันจะจะมีตัวอะไรมาหลอกหลอนเราเปล่าเนี่ย ไปไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่น่ามีป่ะถึงทางออกแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย โห ดูแต่ละฉากดิ อืมนี่อะไรเนี่ย อ่ะมันเฮ้ย <laughs> เฮ้ยแอบได้แอบได้แปลว่าอะไรแอบได้แปลว่าต้องมันต้องมีตัวมาไล่เราไง <laughs> แค่นี้หรอไม่พอเดี๋ยวจะมีตัวอะไรมาอีกเหรอ นี่ผมว่าต้องมีเลยแน่ๆเลยเว้ยแบบอะไรที่มันแอบได้มันต้องมีอะไรเป็นตัวตัวอะไรสักอย่างมาไล่เรา ทุกอย่างทุกเกมอะเชื่อผมป่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยน้องแมวมันจะโดนแดกแล้วมั้งน่ะ ไปเข้าไปฟึบ โอ้ยถ้าตำรวจแม่งไล่ทั้งเกมนี่สยองจัดเลยนะ
Two thousand years later.
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ คือเป็นรูปพุงแมวเหรอ อือหือมาเกาให้แมว ไปเดี๋ยวเราจบคลิปไว้ตรงนี้ดีกว่า สำหรับใครที่อยากไปลองเล่นนะแต่ผมลิงก์ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไปให้แล้วกัน ที่สำคัญคือเกมนี้มันฟรีด้วยนะ แต่ประเด็นคือเราต้องทำอะไรวะเนี่ย โหเกาให้มันอยู่ในหลอดแดงๆป่ะ เอาละใครที่อยากเล่นนะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ผมไม่ไหวละ เจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน เกมเขาสนุกมากนะเกมเนี้ย